สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะ ส้มนะคะ จากช่อง somsom ค่ะริวจะมาต่อเลโก้จริงจังครั้งแรกในชีวิตกันซึ่งเป็นการต่อที่จริงจังมากนะคะ เพราะว่าเราอยากได้ตัวนี้มากนะคะ ก็คือ โดเรมอนนี่ เราเป็นคนชอบโดเรมอนมากนะคะ เพราะอยากได้โดเรมอนในชีวิตจริงนะคะ เพราะเราคือโนบิตะในชีวิตจริงนะคะ เลยอยากได้โดเรมอนนะคะ และก็เลยเฮ้ยเลโก้น่าสนใจอ่ะ ก็เลยอ่ะลองมาต่อนะคะ ซึ่งไม่รู้มันจะยากหรือเปล่านะ แต่ไปดูรีวิวที่เขาแบบเออทำกันมาแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่เกินความสามารถเราหรอก เออแต่เรามาแกะกล่องดูข้างในกันนะทุกคน อันนี้ อันนี้เราซื้อมาจากเอ่อใน TikTok นะทุกคน นี่ นี่เขาจะให้แต่ คนขายเขาบอกว่า พี่ครับต่อง่ายมากเลยครับ โอเค ก็เลยซื้อว่าเฮ้ยต่อง่ายก็ไม่เกินความสามารถเราหรอก ก็เลยซื้อมานะคะ แล้วก็นี่ ดูใบนะคะ ว่าวิธีทำคืออะไร นี่ นี่ค่ะ นี่ นี่ ถูกไหมนี่ เยอะมากทุกคน แล้วนี่มันก็จะมีแบ่งประเภทให้นะคะ ว่าอันนี้มันมีแบบอะไรอะไรยังไง คือเห็นแค่นี้ก็คือ <laughs> เจะต่อเสร็จไหมวันนี้ นี่แล้วก็พยายามเร่งให้เสร็จนะคะ อยากเพราะว่าอยากได้น้องแล้วเนาะ เออ นี่ เดี๋ยวเราไปแยกสีกันก่อนนะคะ ทุกคนว่ามันจะเป็นยังไง ไป
มา อันนี้คือการแยกสีนะคะ ตอนแรกที่คิดว่าแบบ เออ แยกสีง่ายๆแหละ คงแบบใช้เวลาไม่เท่าไหร่นะคะ ก็อ่ะ มาลองดูกัน คือตอนแรกเห็นถุงแล้วโหยยิบย่อยมาก ตัวฉันจะพอไหมเนี่ย มันเยอะมากทุกคน อ่ะ ทุกคนดูดิ มันยิบย่อยมากนะ ตอนแรกที่ตั้งใจก็คือ แยกประเภทไปเลยว่า โอเค อันนี้มีแค่หนึ่ง สอง สาม อันนี้คือแบบเรียงแบบเป๊ะๆๆเลย มันจะได้แบบตอนต่อ มันจะได้ไม่ต้องหาใช่ปะ อ่ะ ก็เรียงไปสักพักก็เริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ได้ มันยากมากเลยก็เลย อ่ะ รวมกันเลยแล้วกัน เพราะว่ามันเหนื่อยแล้ว ตอนนั้นผ่านมาสักสามชั่วโมงแล้ว สีแดงกับสีน้ำเงินเพิ่งเสร็จ ก็เลยคิดว่าวันนี้น่าจะไม่เสร็จ ก็เลย อ่ะ แยกสีแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน เอารวมๆ เพราะว่าค่อยมาหาตอน ตอนท้ายก็ได้ ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย สรุปก็คือ เยอะพอกันค่ะ ดูนี่ อันนี้คือตัดมาให้เร็วแล้วนะ ทุกคนตอนที่ทำจริงๆอ่ะ คือแค่แยกสีอ่ะ ก็แบบไป สามสี่ ชั่วโมงแล้วอ่ะ แบบเหนื่อยมากการแยกสี อันนี้ก็เริ่มมาต่อแล้ว อันนี้คือวางคร่าวๆนะคะ ว่าแบบเออเราต้องเอามาวางก่อนว่า โอเค อันนี้ต่ออันนี้เอามาเรียงกันก่อนอะไรอย่างนี้ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ต่อโลโก้ ก็เลยรู้สึกว่า เออ มันต้องเรียงกันแบบนี้แหละ อะไรเงี้ย ดูคนอื่นเขามาเขาก็เออเรียงกันแบบนี้นะ ก็เลยโอเค เรียงกัน ก็โอเค ค่อยๆเรียงไป ค่อยๆเรียงไป ที่จริงอ่ะ เวลามันผ่านไปไวมากนะทุกคนคือส้มอ่ะบันทึกตอนประมาณทุ่มสองทุ่มใช่ป่ะตอนตอนที่เริ่มอ่ะ อันเนี้ยคือแบบดึกแหละตอนตอนที่เริ่มต่อคือดึกแหละปวดหลังด้วยแหละก็รู้สึกว่าเฮ้ย จะเสร็จไหมเนี่ยวันนี้เออก็ผ่านมาคือดีใจแล้วตอนนั้นคือแบบใจฟูแล้วว่าเอ้ยผ่านมาแล้วเว้ยผ่านมาแล้วก็เลยดีใจ เฮ้ยไม่เกินวันสองวันหรอกต้องเสร็จแน่ๆอ่า ยังไงอะ อ่าต่อไปต่อไปเรื่อยๆ อันนี้คือเร็วแล้วนะทุกคนคือ อันนี้คือเริ่มปวดหลัง ปวดหลังแล้วโอ๊ยปวดหลังแล้วปวดหลังแต่ก็ต้องสู้เพราะว่า ได้แค่ฐานมันอยู่เลยทุกคนได้แค่แบบก้นน้องเองอะเห็นไหมเห็นสีแดงไหมนั่นน่ะก้นน้อง คือตอนนั้นว่าถ้าจำไม่ผิดนะประมาณเที่ยงคืนแหละ ได้แค่ก้นน้องนี่นี่คือกำลังต่อขานะทุกคน ต่อขาคือง่ายมากแล้วก็ดีใจมากๆเพราะว่าเฮ้ย ต่อขาได้แล้วว่าก็เลย สู้ถึงตีหนึ่งตีสองนะคะ อันนี้อ่าอันนี้กระเป๋าน้องกระเป๋าวิเศษ เออกระเป๋าได้แล้วคือใจชื้นแล้วทุกคน ใจชื้นมาก และคืออะไรคะวันที่สองแล้ว อันนี้คือวันที่สองแล้วนะคะ ได้แค่ขาค่ะ ก็เลยอ่ะวันที่สองต้องสู้ต้องเร็วกว่านี้นะคะ อันนี้ขาแล้วทุกคน เออ ขาแบบสมบูรณ์แบบโดยที่แบบภูมิใจในตัวเองมากเห็นไหมภูมิใจมากว่าขาได้แล้วนะคะ อ่ะ แล้วก็ต่อขากันต่อนะคะ เอา บางทีมือไม้มันอ่อนไปหมดแล้วทุกคน มันเหนื่อยด้วยไง ทำงานด้วยแล้วก็มาต่อเลโก้ด้วยมันก็เหนื่อยนิดนึง อ่ะ แล้วเราก็ทำกันต่อนะคะ แม้ใจเราจะเริ่มถอยขึ้นนิดนึงแหละ แต่ก็ต้องสู้นะคะ เพราะอยากได้น้องโดเรมอนมาก เพราะเป็นการต่อเลโก้ครั้งแรกนะคะ ที่ยากที่สุดทุกคนเลยนะ ไม่ใช่ทุกคนสิเฉพาะเรา เออ ก็คือการหาชิ้นส่วนทุกคน ถ้าเราไม่แยกตั้งแต่แรกอะ มันจะยากมากในการทำนะคะ ที่จริงอะส้มอะ ก็พยายามแยกแล้วนะ แต่แบบมันลำบากมาก เพราะมันชิ้นส่วนมันยิบย่อยมากทุกคน พอเอามารวมกันอย่างเงี้ยเห็นไหม มันก็ต้องหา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 อะไรเงี้ย บางทีมันก็แบบหลบเราอะไรเงี้ย บางทีก็แบบเออปล่อยไปก่อนอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันก็หาเจอเอง บางทีก็มีนะ เพราะว่ามันหาไม่เจอแล้ว บางทีก็หามาเป็นสิบนาทีแล้วอะมันไปซ่อนไหนไม่รู้ คือแบบสีมันคล้ายๆกันไง มันก็เลยแบบ หาไม่เจอ ก็เลยเออปล่อยๆไปอะไรเงี้ย ไปทำส่วนอื่นก่อนแล้วมันก็จะหาเจอเอง อันนี้คือทริค เออ ทริคที่ทุกคนรู้นะคะ แต่ส้มเพิ่งรู้ตอนที่ต่อเท้าน้อง เพราะว่าเฮ้ยหาเท้าน้องไม่เจอสักที ก็เลยเออปล่อยไปนะคะ ตอนแรกอะไม่ยอมปล่อยสักชิ้นเลยนะ ต้องต่อกันให้เสร็จเหมือนรูปอะไรเงี้ย แต่พอท้อแล้วอะ พอมันท้อปุ๊บมันก็ปล่อยได้นะทุกคน เออ อันนี้ก็เริ่มมาแล้ว ตัวเริ่มมาแล้ว อ่า ซึ่ง ก็คือจะเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วค่ะ แต่เราก็ต้องสู้นะคะ แม้ว่าหลังจะปวดก็ตามนะคะ
ขณะนี้นะคะเป็นเวลาทุ่มหนึ่งนะคะของวันที่ สิบหก ซึ่งเราต่อตั้งแต่ สิบสี่ ใช่ปะจนวันนี้ สิบหก แล้ว สามวันแล้วทุกคน ได้ครึ่งตัวแล้วค่ะ จะบอกว่าครึ่งตัวได้ไหมได้ได้ต้องได้ นี่ครึ่งตัวแล้วนะคะ สามวันนะคะ ถ้าเทียบคนอื่นแล้วคือ ไอ้อย่าเทียบเลยค่ะ เพราะว่า เราอยู่ล่างเลยนะคะ ล่างของล่างของล่างจริงๆ เออ คือบางคนอ่ะส้มเคยเห็นนะแบบโห ต่อแบบว่าแบบเป็นใหญ่ๆแล้วก็แบบตัวสูงเกือบเท่าคนหรือครึ่งคนอะไรเงี้ยเขาต่อสามวันทุกคน เรานะคะ ตัวเท่านี้อ่ะต่อสามวันเหมือนกัน เออ แล้วชนะนะคะ เพราะเราต่อนาน <laughs> เออ เพราะความกากของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าเราจะจบกันที่วันไหน เออ ห้าวันหรืออาทิตย์หนึ่ง อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ความสามารถของตัวเองไม่เท่านี้จริงๆ เออ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะต่อเสร็จกันวันไหนนะคะ แต่ตอนนี้คือเริ่มปวดหลังแหละทุกคน โอ้ย มนุษย์ปวดหลัง โอเคเดี๋ยวไป เดี๋ยวเราไปกัน
มาต่อกันวันที่สามแล้วทุกคนตอนนี้เป็นเวลาทุ่มกว่านะคะ ไม่รู้วันนี้จะต่อเสร็จไหมนะแต่คิดว่าน่าจะต่อเสร็จภายในวันที่สาม แต่ก็คืออะไรคะต่อผิด แล้วแบบกดไปแน่นมากคือแงะไม่ออกเลยอ่ะต้องใช้ไม้พายของโดเรมอนอ่ะต้องให้โดเรมอนช่วยอ่ะเออต้องเอาไม้พายอย่างเงี้ยที่จริงอ่ะมันไม่ควรทำมันควรเอาเหล็กหรืออะไรอ่ะมาแบบแงะนะทุกคนคือถ้าเกิดเอาไม้พายอ่ะมันหักแล้วโดเรมอนมันจะไม่มีไม้พายพายอะดิตอนนั้นกลัวมากแต่แบบ ตรงนั้นไม่มีอะไรเลยนอกจากไม้พายก็เลยต้องเอาไม้พายทุกคน
อันนี้คือทำผิดหมดเลย ที่จริงไอ้ตัวเนี้ยต้องขยับมาข้างหน้าแล้วถอยล่นเข้ามา ที่จริงอันเนี้ย ที่ต่อกันอะมันต้องเป็น สองอัน ไอ้สามอัน ไม่ใช่สองอัน เออรื้อใหม่หมดเลย นี่รื้อใหม่หมดนี่เลย เฮ้ย นี่แหละทำไมถึงสามวัน ดู รื้อใหม่หมดเลย ตรงนี้รื้อใหม่ ตรงนี้รื้อใหม่ รื้อใหม่ รื้อใหม่หมดเลย
แล้วการรื้อใหม่คือยากมาก การแกะยากมาก เจ็บนิ้วไปหมดเลยทุกคน โอ้ย ถ้าใครทำผิดนี่คือแบบทำใจไว้เลยว่าโคตรยากเลย ตอนนี้คือแบบเจ็บนิ้วมาก แต่ก็ต้องทนเพราะว่าถ้าเราไม่เอาออกอ่ะ แม่งไปต่อไม่ได้เลยเว้ย จริงๆ อ่ะ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแหละ ก็เลยคิดว่าต่อแค่หนวดก่อนพอแล้ว แล้วก็ต้องไปนอน เพราะว่าเที่ยงคืนแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่านะพรุ่งนี้อ่ะ โอ้ย
วันนี้นะคะคือวันที่สี่แล้วของการต่อเลโก้ของเรานะคะ เดี๋ยวให้ดูเวลาตอนนี้ หกโมง สิบนาทีของวันที่สิบเจ็ด ซึ่งเราต่อกันมาสี่วันแล้วทุกคน และผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เกือบเสร็จแล้ว นี่อันนี้เหลือแค่ช่วงหัวนิดเดียวแล้วก็ขนมของน้องแค่นั้นเอง จะได้แล้ว สี่วันต้องเสร็จนะคะ ใหญ่ถึงห้าเลยนะ เออ โอเคไป เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่ามันครบสี่วันไหมลุย ตอนนี้นะคะ เวลา สี่ทุ่มห้าสิบนาทีแล้วต่อเสร็จแล้ว มาประกอบครั้งสุดท้ายกัน สาม สอง หนึ่ง ไปเลย นี่ สวยงามมากค่ะ เออ สวยๆ เลิศเลิศ สวยๆ เลิศเลิศ นี่ ใช้เวลาต่อนะคะ สี่วันด้วยกัน เย้ และนี่คือส่วนที่เหลือไม่รู้ว่าต่อไม่ครบหรือว่ามันเหลือให้อยู่แล้ว แต่นี่ว่าต่อครบนะทุกคนนี่ อันนี้คือเหลือไม่รู้ว่ามันแบบปกติไหมนะ น่าจะปกติเลย